มีจริงค่ะ แต่ ครับตายเจ็ดวันจะกลับบ้าน คิดว่ามีจริงไหมครับ ตายเจ็ดวันจะกลับบ้าน ดวงวิญญาณใช่ไหม
สามวันไม่ใช่เหรอ
สามวันเหรอเอาเอาตรงๆนะ ถ้า ถ้าเป็นหลักหลักเขาเรียกว่าหลักพุทธแท้นะ หลักพุทธแท้นะ ถ้าเป็นตามคำหลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดนะ ถ้าจะบอกว่าตายเมื่อไหร่เกิดเมื่อนั้นน่ะ ไปเกิดนี่คือเกิดเป็นดวงวิญญาณ เกิดเป็นผีเป็นปีศาจเป็นเทวดา หรือเป็นพรหมเนี่ย
หรือเป็นมนุษย์อะ
มันขึ้น มัน
ได้ไหม
มันเป็นมนุษย์ถามว่าได้ไหมหนึ่ง อารมณ์จะเป็นมนุษย์ได้นะหนึ่งเลยนะ
ศีลห้าบริสุทธิ์
ต้องเห็นช่องคลอด นี่เล่าให้ฟัง
อ๋อเหรอ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง ศิษย์
มีคนถาม
ศิษย์หลวงตามหาบัวเอามาว่ามา
น้ำเงินพรุ่งนี้มีนัดผ่าตัดจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมคะ
จัดของขวัญมายังจ๊ะ
ใช้ยัง
จัดของขวัญมายัง